สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saruda Fortune Professor กับการเช็คดวงรายวันสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ โดยเน้นดวงความรัก ประจำวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้อาจารย์ศรุดาขอนำเสนอการทำนายดวงความรักของบุคคลที่เกิดแต่ละวันด้วยศาสตร์ไพ่ทาโร่ เริ่มจากผู้ที่เกิดวันจันทร์ สำหรับคนวันจันทร์ที่เป็นโสด วันนี้ได้ไพ่หกถ้วย Six of Cups วันนี้อาจจะมีเพื่อนเก่าหรือแฟนเก่าหวนกลับมาคืนดีกันใหม่ก็ได้นะคะ อาจจะได้รับมิตรภาพหรือความสัมพันธ์ที่ดีๆกลับคืนมา จากคนที่เคยรู้ใจกัน คนที่เคยมองมองเคยคุยคุยกันอยู่นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นการริเริ่มความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนในระยะยาว มีความชัดเจน และเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ และเป็นคนที่มีคู่แล้ว วันนี้ได้ไพ่สองถ้วย ไพ่สองถ้วยบ่งบอกถึงการที่คุณมีมิตรจิตมิตรใจกับคู่รักหรือคู่ครองของคุณ คุณจะได้รับความรักที่โรแมนติก ความรักที่ต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน มีใจเดียวกัน เข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ และวันนี้คุณอาจจะได้เฉลิมฉลองออกไปนัดเดท ออกไปทานข้าว ออกไปเที่ยวเล่นสังสรรค์ในวันวาเลนไทน์ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อไปสำหรับคนเกิดวันอังคาร สำหรับคนโสด วันนี้ได้ไพ่ราชินีถือดาบ Queen of Swords คนเกิดวันอังคารที่เป็นคนโสดนะคะ วันนี้ความรักก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนมากนัก คุณอาจจะไม่สนใจเรื่องความรักก็เป็นไปได้ มุ่งแต่ในเรื่องของงานหรือการทำมาหากินนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีความรักเข้ามาก็ยังเป็นความรักที่ยังไม่จริงจัง หรืออาจจะมีอุปสรรคขัดขวางเรื่องความรัก คุณอาจจะมองไปข้างหน้าอยากจะหาความรักดีๆ แต่ความรักนั้นก็ยังห่างไกล ยังไม่มีโอกาสแห่งความรักดีๆเข้ามาค่ะ ส่วนคนเกิดวันอังคารที่มีคู่แล้ว วันนี้ได้ไพ่ The Hanged Man วันนี้ความรักค่อนข้างอึดอัดคับข้องนะคะ มันเป็นความรักที่เหมือนกับว่าคุณจำเป็นจะต้องเสียสละ คุณจำเป็นที่จะต้องอดทนเพื่อบริการดูแลคนอื่น และตัวคุณเองเนี่ยในที่สุดแล้วก็อาจจะเกิดอาการที่ว่ารู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกเซ็งกับความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าเป็นภาระกับคุณนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ครองแล้วหรือมีคนรักแล้ว ต่อไปสำหรับคนเกิดวันพุธ สำหรับคนเกิดวันพุธที่เป็นโสด วันนี้ได้ไพ่ ราชินีพระจันทร์หรือ The High Priestess วันนี้คนที่เป็นโสดนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ยังสองจิตสองใจจะต้องตัดสินใจในการที่อยากจะแสวงหาความรัก อยากที่จะมีความรักเข้ามา แต่อีกใจหนึ่งก็ยังห่วงหรือยังรู้สึกว่ามีอิสระกับการที่ยังเป็นคนโสดอยู่ ก็เลยรู้สึกว่ากึ่งๆที่อยากจะหาความรักในวันวาเลนไทน์ อยากจะสดชื่นสดใสซาบซ่าเหมือนคนที่จะมีเหมือนคนที่มีคู่ครองแล้วก็ได้ แต่ก็ยังอาจจะไม่ถึงโอกาสที่จะไขว่คว้าความรักที่จริงจังเสียทีนะคะ อาจจะเป็นความรักเล่นๆ ความรักที่แบ่งใจไว้ครึ่งๆว่ามันยังไม่ใช่ความรักแท้สำหรับคุณค่ะ ต่อไปสำหรับคนเกิดวันพุธที่เป็นคนมีคู่แล้ว วันนี้ได้ไพ่ หนึ่งไม้เท้า Ace of Wands สำหรับคนเกิดวันพุธนะคะ ในวันนี้คนมีคู่แล้วก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณมั่นคงนะคะ ความรักของคุณเป็นความรักที่ก้าวหน้า และเป็นความรักที่เจริญเติบโตไปได้ด้วยดี คู่ครองคนรักของคุณเนี่ยนะคะ จะสร้างหลักฐานทางความรักให้มั่นคง แล้วก็ช่วยสนับสนุนคุณได้อย่างดีนะคะ ให้โอกาสใหม่ๆในความรักที่ยั่งยืนในโอกาสนี้นะคะ ในเทศกาลวาเลนไทน์เนี่ย ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นความรักที่ช่วยกันทำมาหากิน และเป็นความรักที่ มีการกระตือรือร้นที่จะสร้างบรรยากาศแห่งความรักที่โรแมนติกค่ะ ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส คนโสดนะคะ วันนี้ได้ไพ่ Knight of Cups หรือว่าอัศวินถือถ้วย สำหรับคนโสดนะคะ ความรักก็เป็นความรักที่โรแมนติก ยังมีความรักที่เอ่อสดใสเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะมองหาแสวงหาความรักที่คุณคิดว่าเป็นความรักที่โรแมนติกสำหรับคุณ คุณรอคอยความรักและความรักก็อาจจะมีโอกาสเข้ามาหาคุณได้ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ เป็นความรักที่เข้ามาโดยที่คุณมุ่งหวังได้อย่างไร คนรักสเปคเป็นอย่างไร ก็จะได้ตามที่คุณต้องการค่ะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัส วันนี้ไพ่ความรักได้ไพ่สี่ไม้เท้า หรือ Four Wands ความรักสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักแล้ว เป็นความรักแห่งความมั่นคง ปักหลักยั่งยืนนาน เป็นความรักที่มีความสุขนะคะ ในเทศกาลวาเลนไทน์นี้ คุณอาจจะได้ สร้างสร้างหลักปักฐานในในความรักให้ยืนยงมากขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะได้มีความสำเร็จในแง่ของการที่ว่าสื่อสารแล้วก็พูดคุยกับผู้รักหรือคู่ครองของคุณมีการที่ว่าออกไปท่องเที่ยวออกไปทานอาหารออกไปดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันให้บรรยากาศความรักมันสดชื่นแจ่มใสมากขึ้นค่ะ ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ คนที่ยังเป็นโสดนะคะวันนี้ได้ไพ่ ห้าดาบ Five of Swords สำหรับผู้ที่เกิดวันวันศุกร์ วันนี้นะคะคนที่เป็นโสดเนี่ยอย่าเพิ่งไปคิดหรือว่าโฟกัสที่เรื่องของความรักเพราะว่าถ้ามีความรักเข้ามานะคะคนที่เมียงเมียงมองมองเข้ามาก็อาจจะยังไม่ใช่เป็นคนที่ ถูกสเปคสำหรับคุณหรือเขาอาจจะมาหวังผลประโยชน์จากคุณดังนั้นเนี่ยคุณต้องระวังนะคะคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมคนที่มีกลโกงปากหวานก้นเปรี้ยวอันนี้ก็ต้องระวังจะถูกถูกเอาผลประโยชน์ทางด้านความรักนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่แล้วสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้ได้ไพ่ เอ่อเวรกรรมหรือไพ่ Judgment สำหรับคนที่มีคู่แล้ววันนี้พฤติกรรมในการที่ว่าคุยกับคู่ของคุณคนรักของคุณหรือว่าการสื่อสารนั้นอาจจำเป็นจะต้องทบทวนใหม่นะคะมันจะมีข่าวมาจากคู่รักหรือคู่ครองของคุณแล้วบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะมีการ การที่คุณเนี่ยต้องเข้าใจผิดกันก็เป็นไปได้ดังนั้นขอให้ปรับความเข้าใจกันนะคะถือว่าเทศกาลแห่งความรักเนี่ยเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและปรับเปลี่ยนการสื่อสารทำความเข้าใจกันให้ความรักเนี่ยสามารถที่ว่าจะดำเนินไปได้ด้วยความราบรื่นและ มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะดังนั้นเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันและพยายามที่จะมีพฤติกรรมในการเอาใจใส่ดูแลชื่นชมกับคู่รักคู่ครองของคุณให้มากขึ้นเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์นี้ให้ยืนยาวต่อไปค่ะ ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ สำหรับคนเป็นโสดได้ไพ่หกดาบ Six of Swords คนเป็นโสดนะคะอาจจะเบื่อเบื่ออาจจะเซ็งๆกับเรื่องความรักเพราะอาจจะเป็นคนที่เข็ดขยาดกับความรักที่ผิดหวังมาก่อนก็เป็นไปได้คุณก็เลยไม่อยากที่จะเข้าไปหาความรักในช่วงระยะเวลานี้เทศกาลวาเลนไทน์อาจจะอิจฉาคนที่มีคู่แล้วแต่ตัวคุณเองอาจจะอยากจะหลีกลี้หนีห่างจากความรักไม่สนใจความรักรักไม่ยุ่งมุ่งแต่งานหรือมุ่งแต่เรียนก็เป็นไปได้นะคะในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์นี้ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ คนที่เกิดวันเสาร์ผู้ที่มีคู่แล้ว วันนี้ได้ไพ่หนึ่งถ้วยสำหรับเรื่องความรักนะคะของผู้ที่เกิดวันเสาร์เนี่ย ความรักจะเป็นความรักที่จริงจังนะคะ เป็นความรักที่ชัดเจนและเป็นความรักที่มีความสุขค่ะ เป็นความรักที่ได้ดังใจ เป็นความรักที่มีอารมณ์และจิตใจแบบโรแมนติกนะคะ เป็นความรักที่ได้ดังใจปรารถนาของคุณ คู่รักคู่ครองจะดูแลเอาใจใส่คุณอย่างดีมากนะคะ ในวันวันวาเลนไทน์นี้ คุณอาจจะได้ของขวัญของฝากอะไรที่ทำเซอร์ไพรส์ให้คุณจากแฟนหรือคู่ครองของคุณในวันวาเลนไทน์นี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ต่อไปสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ สำหรับคนเป็นโสด วันนี้ได้ไพ่ อัศวินถือดาบ คนเป็นโสดนะคะ ต้องต่อสู้แข่งขันฝ่าฟันเพื่อให้ได้ความรักมานะคะ แล้วคุณจะต้องมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวมั่นคงกล้าหาญที่ออกไปแสวงหาความรักดีๆที่คุณต้องการเข้ามาค่ะ คุณอาจจะเมียงเมียงมองมองเอ่อคน คนที่คุณชอบตามสเปคของคุณอยู่ แต่คุณอาจจะ อายไม่กล้าเข้าใกล้ไม่กล้าที่จะแสดงความรู้สึก แต่ต่อไปนี้จะต้องเปิดใจนะคะ ในเทศกาลแห่งความรักวันวาเลนไทน์นี้ ถ้าคุณอยากที่จะได้ความรักกลับคืนมาความรักดีๆ คุณจำเป็นที่จะต้องมีความกล้าเข้าไปหาความรักนั้นค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะ วันนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ คนมีคู่แล้วได้ไพ่หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles ความรักเป็นความรักที่ดีมากค่ะ เป็นความรักที่ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นความรักที่คุณสามารถที่จะ เอ่อ มี มีความสุข ใช้เวลาที่ดีๆ ใช้เวลาที่สงบสุขกับคู่ครองคนรักของคุณ และมีการที่ว่า เอ่อ จะพัฒนาต่อยอดความรักอันนี้ให้มั่นคงแข็งแรงถาวรมากขึ้น มีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ในการทำงาน แล้วก็ได้ ได้เงินจากคนรักหรือคู่ครองของคุณ ได้ผลประโยชน์จากคู่ครองหรือคนรักของคุณ ฐานะการเงินของคู่ครองคนรักของคุณก็ดีนะคะ ช่วยสนับสนุนของช่วยสนับสนุนสภาพเศรษฐกิจของคุณให้ยั่งยืนและดีงามมากขึ้นค่ะ และนั่นคือ การพยากรณ์ดวงความรัก ประจำวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์หรือเทศกาลแห่งความรักนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณสำหรับการรับชมและหวังว่าท่านคงจะติดตามรับชมรายการการพยากรณ์ของอาจารย์ในครั้งต่อไปนะคะ และหากท่านสนใจรับการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวกับอาจารย์ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรหรือ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สอง สี่ เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า หนึ่ง ค่ะ หรือหากท่านชอบคลิปดูดวงนี้ ช่วยกด subscribe กดกระดิ่ง รวมทั้งกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะ ในโอกาสนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ที่ให้โอกาสเข้าร่วมกิจกรรม ยี่สิบเอ็ด วัน Challenge ทำคลิป YouTube ยี่สิบเอ็ด คลิปค่ะ และสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี มีความสุขสมปรารถนาในชีวิตค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ